เอาแล้วงานนี้เหงียนส่อดีใจเก้อปัญหารุมเร้าสปอนเซอร์ไม่ลงทุน ขอวีซ่าไม่ทัน หลังเกิดดราม่าไม่มีเงินไปแข่งที่ฝรั่งเศส งานนี้สาว Vietnam ส่อดีใจเก้อหลังชนะชาเลนคัพแต่เจอปัญหาถึงขั้นถอนตัวทำเอาฮือฮาสุดๆหลังจากที่ Vietnam เฉือนเอาชนะอินโดนีเซียไป 3-2 เซต คว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิง AVC Challenge Cup 2023 ไปครอง พร้อมคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันในรายการ FIVB Challenger Cup 2023 ที่ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม เพื่อไต่เต้าขึ้นสู่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL ในปี 2024 ต่อไป ทั้งนี้สำหรับ FIVB Challenger Cup 2023 ทีมแชมป์จะได้สิทธิ์ไปแข่งในเนชั่นลีก 2024 โดยมี 8 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันใช้ระบบจับคู่น็อกเอาท์ โดย Vietnam จะพบกับฝรั่งเศส ทีมที่แพ้จะตกรอบกลับบ้านในทันที ซึ่งทีมที่จะตกรอบได้นั้นมีอันดับ 5 6 7 8 ตามลำดับผลงาน ส่วนทีมที่ชนะทั้ง 4 ทีมจะเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป ซึ่งหลายๆสื่อได้รายงานว่า Vietnam ไม่มีงบประมาณมากพอที่จะไปแข่งในจะเรื่องขอวีซ่าไม่ทันอีก งานนี้ต้องมาลุ้นกันว่าทีมชาติ Vietnam จะได้ไปฝรั่งเศสกันหรือไม่ สำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่าสงสารนักกีฬานี่ขนาดยังไม่ถึง VNL นะ ถ้าได้มา VNL จริงๆ ค่าเครื่องค่าที่พักค่าสมัครอีก คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าสงสารอยากให้น้องทานทิทานทุยได้เล่นในรายการนี้นะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สู้ๆนะขอให้ได้ไปเจอเฮอร์บอทหรือว่าฮาร์กจะได้รู้สักทีว่าของจริงน่ะมันเป็นยังไง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าน่าเห็นใจนักกีฬาเนอะเขามุ่งมั่นทุ่มเทจนได้รับชัยชนะแต่อาจไม่ได้ไปต่อ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นบ้านเราผู้ใหญ่ใจดีมีเยอะสปอนเซอร์เพียบก่อนจะไป มาขออุ่นเครื่องกับไทยเช็คว่าไหวไหม คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นแบบในข่าวจริงๆก็น่าสงสารนะครับอุตส่าห์ทุ่มเทมุ่งมั่นสายตัวแทบขาดจะมาสะดุดซะแล้วจากใจคนไทยภาวนาขอให้ได้ไปนะครับคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าไม่ได้ไปจริงคงหาโอกาสยากแล้วคอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เคสแบบนี้ถ้าที่ไทยยอดบริจาควันเดียวเพียงพอต่อค่าเดินทาง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า วีซ่าไม่น่ามีปัญหาแต่น่าจะเป็นเงินนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าเงินคือปัจจัยที่สำคัญคงเห็นเลยว่าประเทศไทยกว่าจะได้ขนาดนี้ต้องลงทุนไปมากแค่ไหนนี่คือเหตุผลหนึ่งที่คาซัคสถานถอนตัวเพราะเรื่องเงินที่จะใช้ในการร่วมการแข่งขัน คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า สมาคมไม่มีงบประมาณก็น่าจะถอนตัว ไม่น่าส่งไปแข่งเสียสิทธิประเทศอื่น สงสารนักกีฬาที่อุตส่าห์ทุ่มเทเล่นจนได้แชมป์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่าถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆก็น่าสงสารนักกีฬา เล่นกันเต็มที่นักกีฬาทุกคน มีความฝันจะเล่นในระดับนานาชาติ ภาครัฐควรพิจารณา แบบเร่งด่วนเลยแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่ารัฐบาล Vietnam น่าจะหาทางช่วยสนับสนุนและส่งเสริมทีมนักกีฬา เพื่อนำชื่อเสียงกลับมาสู่ประเทศตนนะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ระดับโลกไม่ใช่ได้ไปแข่งกันง่ายๆ ต้องใช้ฝีมือ ความทุ่มเทของนักกีฬา และยังต้องมีสปอนเซอร์สนับสนุนเงินอีกมากมาย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า รัฐบาล Vietnam น่าจะให้งบบ้างเนอะ ไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสอย่างนี้บ่อยนะ ถ้าเป็นบ้านเราสปอนเซอร์เยอะเลย มาขนาดนี้แล้ว สู้ๆนะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เห็นหรือยังการทำทีมไปสู่ระดับโลกนะไม่ใช่เก่งอย่างเดียว แต่ต้องมีองค์ประกอบอีกมากมาย ที่ต้องศึกษาเรียนรู้อีกเยอะ เอาใจช่วยนะจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าสงสารนักกีฬา Vietnam สู้จนได้สิทธิ์แชมป์ AVC แล้วไม่มีงบประมาณไปแข่งต่อ แต่ถ้าสมาคมหางบเงินไปแข่งต่อได้ แล้วไปแพ้รวดกลับมาไม่รู้ว่านักกีฬาจะโดนดราม่าขนาดไหนกัน ภาพในอนาคตอาจจะน่าสงสารมากกว่านี้นะ ทำใจไว้ล่วงหน้าได้เลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า โถนักกีฬาอุตส่าห์ทุ่มเทกันเงียนเก่งแต่ในบ้านจริง พอจะไประดับโลกแต่แป๊ก คนโตทุ่มเทหน่อย โฟทีฝีมือเธอดี มีเธอคนเดียวที่เขาเอาไปเล่นลีกก็ยังดี คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อย่ากลัวแฟนบอล Vietnam มีเยอะแยะและคนรวยก็มีมาก เห็นแฟนบอลชอบพวกเธอมาก สปอนเซอร์คงหาไม่ยากนะ หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ งานนี้เงียนดิ้นไม่ออกแล้วเครียดหนักอาจถอนตัว Vietnam ส่ออดชิงตั๋ว VNL สวอลเลย์บอล Vietnam ลั่นไม่มีงบสำหรับศึกนี้ ล่าสุดหลังจากที่ Vietnam เฉือนเอาชนะอินโดนีเซียไป 3-2 เซต สามารถคว้าแชมป์วอลเลย์บอลหญิง AVC Challenge Cup 2023 ได้ไปครอง พร้อมคว้าสิทธิ์ไปแข่งขันใน FIVB Challenger Cup 2023 ที่ประเทศฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 26-30 กรกฎาคม เพื่อไต่เต้าขึ้นสู่วอลเลย์บอลเนชั่นลีกหรือ VNL ในปี 2024 ต่อไป สำหรับ FIVB Challenger Cup 2023 ทีมแชมป์จะได้สิทธิ์ไปแข่งขันเนชั่นลีก 2024 โดยมี 8 ทีมเข้าร่วมการแข่งขันใช้ระบบจับคู่น็อกเอาท์ Vietnam พบฝรั่งเศส ทีมที่แพ้จะตกรอบกลับบ้านทันที มีอันดับที่ 5 6 7 8 ตามลำดับผลงาน ส่วนทีมชนะทั้ง 4 ทีมจะมาเข้ารอบรองชนะเลิศต่อไป โดยล่าสุดสื่อของ Vietnam ได้ออกมารายงานว่าเลทีจวง เลขาธิการสหพันธ์วอลเลย์บอล Vietnam มีความกังวลว่าทีมวอลเลย์บอลหญิง Vietnam อาจไม่มีงบประมาณไปแข่ง FIVB Challenger Cup 2023 เพื่อชิงตั๋ว VNL 2024 โดยได้ระบุว่าดีใจกับความสำเร็จของทีมวอลเลย์บอลหญิงแต่การได้ตั๋วไป FIVB Challenger Cup ไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของแผนการแข่งขันระดับนานาชาติในปี 2023 ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะจัดหาเงินทุนจากอุตสาหกรรมกีฬามาสนับสนุนได้ ปัจจุบันเรากำลังมองหาแหล่งเงินทุนอื่นๆ เพื่อให้ทีมหญิงสามารถเข้าร่วมการแข่งขันได้ จนถึงตอนนี้วอลเลย์บอล Vietnam เข้าร่วมการแข่งขันในเอเชียบ่อยครั้ง แต่ต้องคำนวณอย่างรอบคอบการแข่งขันระดับนานาชาติหลายรายการที่มีตั๋วเครื่องบินราคาแพงอย่างเข้าร่วมได้ยาก หากการแข่งขันเกิดขึ้นในยุโรป งบประมาณจะเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน เมื่อเทียบกับทัวร์นาเมนต์ในเอเชีย และเราหวังว่าจะหาผู้สนับสนุนให้กับทีมหญิงได้ โดยสำหรับประเด็นดังกล่าวทำให้มีผู้คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมาก คอมเมนต์แรกบอกว่า เคยอ่านคอมเมนต์ของแฟนกีฬาเวียด เรื่องค่าตัวนักกีฬาที่ได้เหรียญซีเกม คือได้น้อยมากๆ ทางผู้ใหญ่บ้านเขาเอางบไปไหนหมดเนาะ อยากให้นักกีฬาประเทศตัวเอง สร้างชื่อเสียงระดับนานาชาติ ก็ควรจะสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ ร่วมมือกันทั้งภาครัฐและเอกชน ถ้าอยากเห็นธงชาติประเทศตัวเอง ได้โบกสะบัดในเวทีสำคัญ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นก็น่าเสียดายนะครับ พวกเธอจริงจังและมุ่งมั่นดี แสดงว่าเศรษฐกิจบ้านเราดีกว่าบ้านเขาเยอะอยู่นะครับ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อ้าว อย่างนี้อินโดเข้าแทนไหม รอดูสโมสรชิงแชมป์โลกอาจจะถอนตัวไหมเนาะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แฟนบอล Vietnam ต้องสนับสนุนนะคะ ฝันไว้ว่าอยากไปแทนเกาหลีใต้ใน VNL ต้องผ่านจุดนี้ไปก่อนนะจ๊ะ นี่แหละจ้ะ ก่อนจะวิ่ง พี่ก็ต้องกลิ้งไปก่อนนะคะ อยากให้เวียดไปมาก เพราะเวียดจะได้รู้ว่ากว่าที่เขาจะมีลำดับโลกขนาดนั้นมันไม่ง่ายเลย คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แฟนๆ Vietnam ยังมาถล่มไทยอยู่เลย ว่าไม่เคยไปโอลิมปิก blah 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 ผมละงง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มองในมุมผมไปเจอฝั่งยุโรปคงต้านไม่ไหวหรือเปล่า ขนาดเจออินโดยังยากเลย แล้วยังจะต้องเจอทีมตกชั้น VNL ปี 2023 อีก ที่แน่ๆต้องเจอเบลเยียม แล้วงบสนับสนุนนักกีฬาเป็นเรื่องที่ดีนะ Vietnam เขาคงมองแล้วว่าไม่ไหว คงจะไม่สนับสนุนมั้ง คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า อยากจะไปแทนเกาหลีใต้ ก็พยายามหน่อยนะจ๊ะ จะได้รู้ว่ากว่าจะขึ้นไปถึง VNL มันไม่ใช่ง่ายๆ แค่คีย์บอร์ดพิมพ์ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า มุมมองผม Vietnam อาจจะคิดว่าส่งทีมไปแล้วแข่งยังไงก็ไม่มีทางได้ไป VNL เปลืองงบประมาณโดยสิ้นเหตุ อีกอย่างอันดับโลกก็จะหล่นตามมาด้วย ก็เหมือนอย่างทีมคาซัคสถานไม่ส่งทีมมาคัดครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า แม้นายทุนมีมากมายก่ายกองที่เชียร์อยู่นะ สู้ไปสิจ๊ะ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า เสียดายแทน อุตส่าห์สู้มาถึงขนาดนี้แล้ว ลองเปิดรับบริจาคจากประชาชนในชาติตัวเองดูไหมเผื่อได้ เพราะเห็นคน Vietnam ชอบกีฬาวอลเลย์บอลมากๆ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า น่าสงสารนะครับ สมาคมอยากได้ผลงาน แต่ไม่มีเงินลงทุน Vietnam ก็พัฒนาขึ้นเยอะ คนลงทุนก็มากประเทศรวยขึ้น แต่หาคนมาเป็นสปอนเซอร์ไม่ได้ ก็น่าเสียดาย อุตส่าห์แข่งจนได้แชมป์มาแล้ว คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า งบคงไม่ใช่ปัญหาครับ แต่เขาคงเสียดายงบมากกว่าเพราะถ้าไปแล้วตกรอบแรก เขาคิดว่าคงไม่คุ้มแน่ คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า ถ้าหางบได้ก็ไม่ต้องถอนตัว คิดว่าคงหาได้แหละ สปอนเซอร์มีเยอะแยะไป คอมเมนต์ต่อมาบอกว่า จากข้อมูลทาง Vietnam นักลงทุนไม่กล้าเสี่ยง ลงทุนไปแพ้รอบแรกกลับบ้าน เหมือนลงทุนไปเสียเปล่าๆ แบบคาซัคสถาน หากทุกท่านคิดเห็นอย่างไรสามารถแสดงความคิดเห็นในใต้คลิปนี้เลยนะคะ